สวัสดีครับ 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 คุณผู้ชมที่ชื่นชอบในงานซ่อมสีรถยนต์นะครับ คลิปนี้จะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องการโป๊ตั้งสันนะครับ ขั้นตอนและวิธีการจะเป็นอย่างไร ไปติดตามชมกันเลยครับ หลังจากเปิดปากแผลเสร็จ เที่ยวแรกก็จะใช้สีโป๊ไฟเบอร์ โป๊ในส่วนที่เป็นเหล็กนะครับ งานชิ้นนี้เป็นบังโคลนรถ BM นะครับ ชิ้นงานเป็นอลูมิเนียมครับผม แต่ขั้นตอนและวิธีการทำก็ทำเหมือนกันกับตัวถังที่เป็นเหล็กนะครับ ใช้สีโป๊ไฟเบอร์รีดบางๆบริเวณที่เป็นเนื้อเหล็กไปหนึ่งเที่ยวครับผม หน้างานมีลักษณะแอ่นโค้ง ต้องใช้มีดโป๊พลาสติกนะครับ เพื่อสะดวกต่อการทำงานครับผม ก่อนอื่นแตะให้ทั่วๆก่อนนะครับ แล้วค่อยมาลากครับ สีโป๊ไฟเบอร์มีคุณสมบัติยึดเกาะกับโลหะได้ดีนะครับ จะช่วยย่นเวลาในการทำงานได้ครับผม เพราะถ้าไม่ใช้สีโป๊ไฟเบอร์ ก็ต้องใช้สีพื้นเกาะเหล็กแทนครับ แต่ว่ากว่าสีพื้นเกาะเหล็กจะแห้ง ก็ใช้เวลานานเกือบวันเลยครับ เมื่อใช้สีโป๊ไฟเบอร์ ก็จะร่นเวลาได้เยอะเลยทีเดียวครับผม รอให้สีโป๊แห้งก่อนนะครับ เดี๋ยวมาโป๊เหลืองกันในเที่ยวต่อไปครับ โป๊เหลืองเที่ยวแรกจะเป็นการรีดให้บางก่อนนะครับ รีดให้ทั่วๆบริเวณปากแผลก่อนครับ ต่อไปเที่ยวที่2ครับผม ยังใช้มีดโป๊พลาสติกเหมือนเดิมนะครับ รอบนี้จงใจจะทิ้งสีโป๊ไว้บริเวณจุดที่เสียหายให้เยอะๆนะครับ ตอนนี้เราได้โป๊ เติมส่วนที่เคาะขึ้นมาแล้วนะครับ แต่คลิปนี้จะเป็นการเสนอวิธีการตั้งสันตรงนี้ให้คมขึ้นมานะครับ เดี๋ยวรอบต่อไปผมจะมาตั้งสันให้ดูนะครับ ในการทำสันของผมนะครับ มีอุปกรณ์เสริมนิดหน่อยครับ นี่ก็เป็นลวดครับเอามางอปลายนิดนึง เดี๋ยวผมจะเอามาทำสันตรงนี้ให้ดูนะครับ ไปผสมสีโป๊กันก่อนครับ ก่อนอื่นเรา จะทำหน้านี้ให้ตรงตั้งขึ้นมาก่อนนะครับ แบบนี้นะครับผม ทำหน้าเดียวก่อนนะครับ ให้สีโป๊ล้นขึ้นมานะครับ ปล่อยให้สีโป๊ล้นขึ้นมาข้างบนนะครับ ลักษณะการตั้งสันให้คมนะครับ แล้วก็แตะสีโป๊หน้านี้ให้เต็มครับ แล้วก็ใช้มีดโป๊ของเราลากหน้านี้ให้เรียบไปก่อนนะครับ นี่ครับผม เส้นล่างตรงนี้เราสามารถจะตัดออกก่อนได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้อย่าพึ่งนะครับรอก่อนนะครับ รอให้สีโป๊เซตตัวเกือบจะแห้งดีก่อนนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ลวดตัวนี้เป็นตัวทำเส้นนะครับผม โดยที่เราจะ Copy เอาจากสันเดิมตรงนี้นะครับ เราจะเอามือแตะเข้าไปแล้วก็ mark ไว้นะครับ แบบนี้นะครับ ให้มันได้ระดับตรงสันเดิมนะครับ เดี๋ยวรอสีโป๊ตรงนี้มันหมาดก่อนครับผม โอเคแล้วครับ เริ่มหมาดแล้วนะครับ ตอนนี้ต้องรีบทำแล้วนะครับ เดี๋ยวสีโป๊จะแห้งเกินไป เอานิ้วเรานะครับ ใช้ล็อกไว้ก่อนนะครับ ล็อก mark เป็นจุด Copy มานะครับ แล้วก็เอานิ้วเราชนกับขอบตรงนี้นะครับ จับลวดไว้นะครับ ค่อยๆลากให้มันเส้นขึ้นมาครับ สังเกตนะครับ เราจะเห็นเส้นนะครับ เราจะได้เส้นโค้งมาจากตรงนี้พอดีกันเป๊ะเลยนะครับ ต่อไปเราจะใช้มีดโป๊ ตัดเฉือนขึ้นนะครับ ขั้นตอนนี้ต้องรีบนะครับ ถ้าปล่อยให้แห้งนี้เฉือนลำบาก เฉือนขึ้นนะครับ ตามเส้นรอยที่เราขีดไว้นะครับ ค่อยๆเฉือนไปทีละนิดครับผม แค่นี้เราก็ได้เส้นขอบที่คมแล้วนะครับ มีความเสมอกัน เท่ากันทั้งเส้นนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาโป๊หน้าบนเพื่อให้รับกับขอบเส้นนี้ เพื่อจะเติมสีโป๊ขึ้นมาให้เต็มตรงนี้นะครับ ไปดูกันครับ การโป๊ตั้งสัน เราจะโป๊ทีละหน้านะครับ เอาหน้านี้ให้เต็มก่อนครับ แล้วก็ตัดเส้นให้ตรง ทีนี้ก็มาโป๊หน้าบนรับลงมาครับ แตะสีโป๊ไปก่อนนะครับ เนื่องจากงานมีลักษณะโค้งจะใช้มีดโป๊เหล็กก็ลำบากนะครับ เราจะใช้มีดโป๊พลาสติกเพื่อทำโค้งแบบนี้นะครับ กดให้มีลักษณะโค้งตามเนื้องานครับ ดูกันครับ ถ้าไม่สวยเราก็สามารถจะลากซ้ำได้นะครับ จนกว่าสีโป๊เราจะแห้ง เก็บขอบบนให้บางนะครับ แล้วก็มาไล่เก็บสุดท้ายอีกทีหนึ่งด้านล่าง ให้ขอบพลาสติกแนบกับสันที่เราตั้งไว้นะครับ ส่วนเกินที่ล้นออกมา เราก็ตัดออกครับ ลักษณะตัดจะเป็นการเฉือนนะครับ เฉือนลงนะครับ ให้พอดีกับขอบที่เราตั้งไว้นะครับ ก็จะได้ความคมของสันขึ้นมาครับผม ได้แล้วครับผม เดี๋ยวรอแห้งมาเก็บเรียบอีกรอบนึงนะครับ ที่จริงงานตัวถังไม่ได้คมขนาดนี้นะครับ เราจะไปลบสันที่คมตรงนี้ออกตอนที่ขัดน้ำนะครับผม แต่ตอนนี้เราต้องตั้งให้ตรงให้คมขึ้นมาก่อนครับ เพื่อ ส่วนที่เสียหายตรงนี้จะได้เต็มขึ้นมาครับ เราจะมองสะดวกและง่ายต่อการขัดน้ำครับ ตรงคมตรงนี้เราสามารถจะลบได้ด้วยกระดาษทรายครับ เก็บเรียบอีกรอบนึงก็เสร็จแล้วครับผม เก็บเรียบรอบสุดท้ายแล้วนะครับ โป๊ออกมาเลย เรียบร้อยครับผม ต่อไปก็รอแห้งนะครับ รอแห้งพร้อม ต่อขั้นตอนขัดน้ำสีโป๊เลยครับ ผมจะใช้ผงดำหรือเรียกว่าไกด์โค้ดทาให้เห็นบริเวณขัดนะครับผม ถ้าไม่มีจะใช้สีสเปรย์สีดำมาพ่นบางๆก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใช้เลยก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะขัดหน้านี้ก่อนนะครับผมจะขัดหน้านี้ให้เรียบเสมอกันเป็นหน้าก่อนครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าไกด์โค้ดมีประโยชน์อะไร นี่ครับผมตรงจุดที่เป็นสีดำๆช่วงนี้นะครับ ถ้าตรงไหนที่เป็นจุดสีดำๆก็แสดงว่าช่วงนั้นต้องขัดลงไปอีกนะครับ ลักษณะการวางไม้ขัดเวลาตั้งสันนะครับ เราจะไม่ขัดให้โค้งขึ้นนะครับผม เราจะขัดไล่ทีละหน้านะครับ ขัดให้ผ่านเส้นขึ้นไปนะครับ โดยไม่โค้งขึ้นด้านบนนะครับผม ที่สำคัญคือต้องวางหน้าไม้ให้แนบสนิทกับเนื้องานนะครับ จะเป็นการบังคับสีโป๊ให้เรียบเท่าๆกันครับผม การจะขัดตั้งสันให้ตรงจำเป็นต้องขัดหน้าหนึ่งหน้าใดให้เรียบให้ดีก่อนนะครับผมถึงจะขัดหน้าต่อไปได้ ช่วงที่ขัดหน้าแรกเส้นอาจจะดูบิดงอหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับผมเอาให้หน้านี้ให้เรียบเนียนก่อนครับ เส้นที่ยังไม่ตรงเอาไว้ทำในขั้นตอนต่อไปครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เอาขัดเร็วๆเข้า คุณผู้ชมเขารออยู่นี่ ชักช้าอยู่นั่นแหละ เพื่อให้เห็นขั้นตอนโดยละเอียด ผมจะไม่กอคลิปให้เร็วนะครับผม สังเกตการวางเนื้อไม้ขัดที่ผมวางนะครับ จะแนบสนิทกับหน้างานพอดี โอเคแล้วครับผม เฮ้ย ได้สักที นี่แค่หน้าเดียวนะครับ มาดูหน้าตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เรียบแล้วนะครับ เราจะไม่มาขัดซ้ำหน้านี้อีกแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการทำสันท่อนบนนะครับ มาดูลักษณะการขัดกันนะครับ วิธีการขัดจะเป็นการขัดลักษณะการเฉือนขึ้นนะครับ ตัดสันต้องเล็งดูนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ เน้นขัดตรงจุดบริเวณที่เสียหายตรงกลางแผลนะครับ ตรงขอบๆอย่าเพิ่งไปใกล้นะครับ ให้สังเกตจากรอยสีดำที่หลงเหลืออยู่นะครับผม ถ้าเห็นว่ายังขัดไม่โดนขอบเส้น ก็หักองศาไม้ขัดลงมาใส่ให้ตรงกับเส้นขอบครับ ขัดในขั้นตอนนี้จะเป็นการทำสันให้ตรงนะครับ ลักษณะการขัดจะเป็นเหมือนขัดกับหน้าข้างล่างนะครับ จะเป็นการขัดผ่านเหลี่ยมสันลงมาครับ จะไม่ขัดโค้งรวมใส่กันนะครับผม เพราะถ้าขัดลงมาในลักษณะนี้จะทำให้สันลบ มันจะไม่คมครับพอขัดไปสักพักหนึ่ง ผิวสีโป๊หน้าบนก็เริ่มบางแล้วนะครับ ตอนนี้หน้าบนเริ่มได้แล้วครับ แต่ยังเหลือสันนะครับที่ยังไม่ตรง ผมจะมาขัดเน้นตรงขอบสันนะครับผม ค่อยๆขัด ค่อยๆเล็งให้ตรงเท่าๆกันนะครับ ตรงไหนที่มองเห็นว่ามีส่วนสูง เส้นยังบิดเบี้ยว ก็ใช้กระดาษทรายรองไม้ขัด ค่อยๆขัดแต่ง คุณผู้ชมต้องสังเกตเอานะครับวิธีการเล็งคลื่นเล็งสัน เราจะใช้ม่านน้ำดูแสงเงาก็ได้ครับ สลับกับมือเรานี่แหละครับ ลูบดูครับ มือช่างสีต้องเป็นมือเทพเท่านั้นนะครับ แม้หลับตาเราก็รู้ว่าจุดไหนสูงต่ำ <laughs> ขี้โม้แล้วครับ ในคลิปวิดีโอผมจะเน้นให้คุณผู้ชมได้เห็นวิธีการและขั้นตอนโดยละเอียดไปพร้อมๆกันนะครับ นี่คือการทำงานจริงนะครับผม ใช้ม่านน้ำดูแสงสะท้อนจากน้ำนะครับ แล้วก็ใช้มือเทพลูบดูครับ ตรวจสอบดูสันว่าตรงพอหรือยัง ขัดแต่งเล็งดูขอบสันให้ดีๆครับผม ในขั้นตอนการขัดหยาบ เรายังจะไม่ลบเหลี่ยมสันนะครับ เราจะทำสันให้คมเพื่อให้ง่ายต่อการเล็งครับผม เรียบร้อยแล้วครับ ได้สันที่โค้งมนตรงอย่างที่ใจต้องการแล้วครับ เรามาดูใกล้ๆกันเลยนะครับ สังเกตนะครับ ตอนนี้สันยังมีความคมอยู่นะครับ ซึ่งตัวถังเดิมไม่คมขนาดนี้นะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการขัดกระดาษทรายเบอร์ละเอียดครับ เบอร์ 320 ครับ ใช้ฟองน้ำรองขัดนะครับผม ขัดลบรอยเส้นกระดาษทรายเบอร์หยาบ พร้อมกับไล่ขอบให้เรียบบางครับ เช่นเคยนะครับ วางวัสดุที่นำมาขัดให้แนบกับชิ้นงานครับผม ตรงส่วนนี้ที่ผมพูดซ้ำบ่อยๆ ก็เพราะว่าถ้าวางวัสดุที่นำมาขัดไม่แนบกับชิ้นงานในระหว่างที่เราขัด งานเราอาจจะไม่เรียบนะครับ การวางวัสดุขัดก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ขอบสีโป๊ไม่เรียบนะครับ สันอย่าพึ่งนะครับผม ให้ขัดตามขอบแล้วไล่รอยกระดาษทรายเบอร์หยาบออกก่อนครับ สันเอาไว้อันดับสุดท้ายเลยครับ คุณผู้ชมสังเกตขอบสีโป๊ที่ผมขัดนะครับ ต้องขัดให้ขอบสีโป๊ได้ลักษณะบางอย่างนี้นะครับผม แบบนี้ขอบสีโป๊จะไม่เป็นขั้นและไม่เป็นดวงอย่างแน่นอนเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ มาถึงขั้นตอนการลบเหลี่ยมสันแล้วครับผม ต่อไปจะเป็นการเก็บขอบนะครับ เราจะใช้มือเรานะครับรองกับกระดาษทราย เก็บขอบด้านล่างที่มีเศษสีโป๊ที่มีความคมนะครับ ให้ดูจากแบบของตัวถังเดิมนะครับผม ในส่วนที่เราไม่ได้โป๊ไว้ ขัดให้ได้เหลี่ยมคมเท่าๆกับของเดิมนะครับผม มาถึงสันบนแล้วครับ เช่นเคยครับ ให้ดูจากขอบที่เราไม่ได้โป๊ไว้ครับ ใช้มือเราลองกระดาษทราย ลูบในลักษณะลูบผ่านยาวๆนะครับ ลูบจากขอบสีโป๊ฝั่งหนึ่ง ไปจบขอบสีโป๊อีกฝั่งหนึ่งครับ เราจะไม่หยุดเป็นช่วงๆนะครับผม เพราะตรงนั้นจะทำให้เป็นขั้นรอยกระดาษทราย เส้นอาจจะไม่เรียบเท่ากันได้ครับ ตรงนี้คุณผู้ชมต้องหมั่นสังเกตนะครับ อย่าขัดสีโป๊จนเพลิน จนเหลี่ยมลบเกินของเดิมเขานะครับ ถ้าคุณผู้ชมเผลอขัดออกเยอะเกิน ก็จำเป็นต้องโป๊ตั้งสันขึ้นมาใหม่เลยนะครับ จะทำให้เสียเวลามากๆเลยครับ ตอนนี้ผมได้แล้วครับ โป๊ไว้ซะเยอะ ขัดเอาเท่านี้นี่นะ เฮ้ย จะโป๊ไปทำไมตั้งเยอะแยะเนี่ย มีคนเขาพูดมาครับ ไปเตรียมสีรองพื้นมาพ่นกันเลยครับ การพ่นสีรองพื้นก็จะพ่นอยู่2เที่ยวนะครับ อัดอย่างเดียวครับการพ่นสีพื้น ยุบเป็นยุบย่นเป็นย่นครับ แต่อย่าเผลอให้ไหลมากเกินไปนะครับ จะลำบากคุณผู้ชมตอนลูบน้ำกระดาษทรายครับ สีรองพื้นมีคุณสมบัติกลบรอยกระดาษทรายนะครับ และยังเป็นตัวประสานระหว่างขอบสีโป๊กับเนื้องานครับผมพ่นให้เปียกฉ่ำเลยนะครับ แต่ไม่ถึงกับไหลนะครับ การที่เราพ่นเปียกฉ่ำ 1. จะเป็นการง่ายต่อการลูบกระดาษทรายครับ 2. จะทำให้พื้นงานเรามีความเรียบเนียนสม่ำเสมอกันครับผม และอีกอย่างการพ่นเปียก จะเป็นการเช็คชิ้นงานไปในตัวนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการลักษณะการย่นหรือยุบขึ้นมาตอนนี้เราก็ยังแก้ไขได้ทันครับ รอสีพื้นเซตตัวต่อรอบที่2นะครับ สังเกตนะครับเวลาสีพื้นเซตตัวน่าจะเป็นด้านๆนะครับเช่นเคยครับพ่นเหมือนเที่ยวแรกเลยครับผม อัดให้เปียกฉ่ำเลยครับ ขนาดสีรองพื้นยังเงาขนาดนี้แล้วนะ ถ้าสีจริงจะเงาขนาดไหน โอ้โห ขี้โม้อีกแล้วครับผม เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม จบขั้นตอนแล้วนะครับ เรามาดูตรงส่วนสันที่เราทำไว้นะครับ ดูกันใกล้ๆเลยครับผมเป็นยังไงกันบ้าง วัดจากสายตาคุณผู้ชมเลยนะครับ ไม่อยากจะโม้ เป็นยังไงกันบ้างครับผม กับขั้นตอนทั้งหมดที่ทำมา เช่นเคยครับ หากคลิปวิดีโอนี้ผิดพลาดประการใด ผมต้องกราบขออภัยคุณผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หรือถ้าเกิดคุณผู้ชมมีข้อชี้แนะอะไรเกี่ยวกับคลิปวิดีโอนี้ ช่วยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ให้ผมได้พัฒนาฝีมือต่อไปครับผม หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์แก่คุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าดูคลิปวิดีโอนี้แล้วชอบมีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ